Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhagandhā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว ขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติตราบเข้าสู่พระนิพพาน Nibbānapaccayo hotu.